ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Six Element นะครับผม ห่างหายกันไปเสียนานนะครับ คิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมาทำคลิปให้กับ เพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์นะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูไพ่หน่อยว่าสถานการณ์ภาพรวมนะครับ ชีวิตความคิดจิตใจของเพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์นะครับ ในช่วงเดือนกันยายน 2566 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ครับเพื่อนๆคนโสด ชาวกุมภ์นะครับ จากพลังงานหน้าไพ่นะครับ ชีวิตความคิดจิตใจของเพื่อนชาวกุมภ์ในห้วงเดือนกันยายน 2566 เนี่ย ถ้าเป็นในส่วนตัวนะครับเพื่อนๆรู้สึกว่า ช่วงนี้ค่อนข้าง มีความสุขกับตัวเอง ดูแลตัวเองนะครับ ได้เป็นอย่างดี รู้สึกว่ามีความ รักตัวเอง เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทนุถนอมดูแลเอาใจใส่ ที่ผ่านมานะครับอาจจะมีการละเลย นะครับ ในการเอาใจใส่ดูแลตนเอง การมอบความรักให้กับตนเองนะครับ แต่ในช่วงเดือนกันยายนเนี้ย เพื่อนๆชาวกุมภ์นะครับ ก็กลับมาดูแลตัวเองเป็นอย่างดีนะครับ ใส่ใจสุขภาพร่างกายความคิด นะครับ ประณีตกับชีวิตมากขึ้นนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมก็ดูแล ตนเองนะครับ แต่งกายในรูปแบบที่เรารู้สึกว่าเรามั่นใจ นะครับ ในจิตในใจก็ มีความคิดเรื่องใหม่ๆ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ ถ้าที่ผ่านมาอาจจะละเลย การ มอบความสุขนะครับ ดูแลตัวเองนะครับ เล็กๆน้อยๆในเรื่องสุขภาพร่างกายหรือว่า รูปลักษณ์หน้าตานะครับ อาจจะเอาเวลาไปโฟกัสในสิ่งอื่นอย่างอื่น มากจนเกินไปในห้วงเดือนกันยายนเนี้ยเพื่อนๆชาวกุมภ์ กลับมาสวยกลับมาหล่อกลับมามีเสน่ห์นะครับ ในจิตในใจก็ ทั้งมีส่วนที่ อยากจะผละหรืออยากจะหนีออกจากสถานการณ์หรือว่าบุคคลที่ ก่อให้เกิดความทุกข์หรือว่า ไม่มีความพึงพอใจ ในกรณีที่ชีวิตเพื่อนๆชาวกุมภ์ได้เข้าไปสัมผัสได้เข้าไปเกี่ยวข้อง เดี๋ยวขอเจาะดูในเรื่องงานนะครับ ที่ผ่านมานะครับในเรื่องการงาน อาจจะมีภาระอาจจะมี ความรับผิดชอบ สิ่งละอันพันละน้อยหลายสิ่งหลายอย่าง นะครับที่เพื่อนๆจะต้องรับผิดชอบแต่รู้สึกว่า บางทีอาจจะทำ หลายสิ่งหลายอย่างพร้อมๆกัน นะครับ แล้วประสิทธิภาพหรือว่าประสิทธิผลที่ได้จากตรงนั้นน่ะ เพื่อนๆทำเต็มที่แต่เนื่องจากภารกิจสิ่งต่างๆมันมีมากนะครับทำให้เกิดความรู้สึกว่า ภาระมันค่อนข้างหนัก เราทำเต็มที่ใช่ไหมเต็มที่แล้ว แต่ว่า จะให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในทุกสิ่งอย่างนั้น มันค่อนข้างที่จะยากนะครับ พลังงานที่เพื่อนใช้ไป ทุ่มเทไปในกิจการการงานต่างๆที่เพื่อนรับผิดชอบเนี่ย ก็เต็มที่ ทั้งหนักทั้งเหนื่อย นะครับ เอาละไม่เป็นไรแต่อย่างไรก็ตามน่ะ เพื่อนๆ จะเริ่มกลับมาคิดแล้ว ที่ผ่านมาอาจจะมีความผิดหวัง ในเรื่อง กิจการการงานที่เพื่อนๆรู้สึกว่าคาดหวังเอาไว้ หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ แต่ว่าเมื่อเราทำเต็มที่แล้วสิ่งที่เราคาดหวังผลลัพธ์ตรงนั้นน่ะ อาจจะยังไม่ได้ ตอบโจทย์ ตอบจิตตอบใจ ต่อความทุ่มเทนะครับ ที่เพื่อนๆได้ ลงทุนลงแรงไป นะครับ อาจจะด้วยหลายสิ่งหลายอย่างก็คือ มีภารกิจมีความรับผิดชอบเยอะนะครับ ทุ่มเทเต็มที่ทุกอย่าง นะครับ แต่ในการที่เราจะคาดหวัง ว่าในความประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราต้องถ่ายทอดถ่ายเทพลังงาน ไปรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย ก็มีความยากลำบากแล้วก็โอกาสที่จะผิดพลาดมันก็ มีความเป็นไปได้สูง นะครับ เอาละไม่ว่าอย่างไรก็ดีเพื่อนๆ เมื่อเพื่อนๆ เห็นสถานการณ์รับรู้เข้าใจในห้วงที่ผ่านมาแล้วว่า สถานการณ์ในเรื่องการงานกิจการต่างๆมันเป็นอย่างไรนะครับ ในห้วงเดือนกันยาเนี่ยเพื่อนๆกลับมาโฟกัส อยากจะโฟกัสในสิ่ง ที่เพื่อนๆมีความสุขที่จะทำ นะครับ อาจจะเลือก ตัดหรือว่าออกจาก บางสิ่งบางอย่างหรือ ความรับผิดชอบที่มันมีอยู่ในส่วนไหนที่เพื่อนๆคิดว่าทำดีแล้ว แล้วก็ อาจจะไม่ใช่เส้นทางนะครับ ไม่ใช่โปรเจกต์ไม่ใช่โครงการไม่ใช่สิ่งที่เรา มี passion หรือมีความปรารถนาที่จะทำเพื่อนๆจะเริ่มกลับมาโฟกัสในตัวเราเอง จริงๆแล้วนะครับ เรามีความปรารถนา หรือเราอยากทำสิ่งใดกันแน่นะครับ สิ่งใดที่เรามีความรักที่จะทำ นะครับ ในสิ่งที่เรา กล้าที่จะลงมือทำครับ สั่งสมประสบการณ์ความรู้ คัดเลือกเลือกสรรนะครับ กิจการการค้าการขาย ใดๆก็ตามที่เพื่อนๆ ตัดสินใจแล้วว่าอยากจะทำในส่วนนี้อยากจะลงทุนในส่วนนี้ ลดปริมาณลดจำนวนนะครับ ความรับผิดชอบหรือภารกิจหรือโปรเจกต์โครงการต่างๆ ให้มันน้อยลง หรืออาจจะโฟกัสแค่เฉพาะ โปรเจกต์โครงการหรืองานที่มีความสำคัญที่สุดแล้วลงมือทำ ทุ่มเทเต็มที่ ในสิ่งนั้น นะครับ กลับมามีความ มั่นอกมั่นใจ เด็ดเดี่ยว เข้มแข็งมากยิ่งขึ้น นะครับโฟกัสในส่วนที่เราปรารถนาที่จะทำ นะครับ ตรงนี้เมื่อเพื่อนๆคัดสรรหรือเลือกแล้วว่า โปรเจกต์โครงการงานใดที่เพื่อนๆปรารถนา รักที่จะทำเพื่อนๆก็จะลุย ไม่ว่าจะเป็นการค้าการขายการติดต่อประสานงาน นะครับ กิจการต่างๆนะครับ เพื่อนๆจะลุย เดินหน้านะครับ โอเคที่ผ่านมาก็ให้เป็นบทเรียน นะครับ อาจจะมีความผิดหวังเสียอกเสียใจไม่ได้ดังใจในเรื่องการงาน แต่ว่า เมื่อเพื่อนเลือกมองณขณะปัจจุบัน นะครับทำเต็มที่ทำในสิ่งที่ เพื่อนๆสามารถเลือกได้ นะครับ สามารถจัดการได้แล้วว่าเป็นสิ่งที่เพื่อนๆอยากที่จะทำตรงนี้จะนำมาสู่ ช่องทางโอกาส นะครับ โชคลาภเงินทอง ทรัพย์สินต่างๆนะครับทำให้เพื่อนๆมีความมั่นคงทั้งในเรื่องของ กิจการการงาน ทั้งในเรื่องของจิตใจ แล้วก็ฐานะการเงินการงานด้วย นะครับ อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเรามาขอเจาะ ในเรื่องการเงินนะครับ ก็ค่อนข้างสอดคล้องกันในเมื่อเพื่อนๆนะครับ ได้โฟกัสหรือได้เลือกได้ตัดสินใจแล้วว่า กิจการหรือสิ่งใดๆ หรือโปรเจกต์โครงการไหนที่เพื่อนๆจะ มุ่งมั่นไปสู่นะครับ ทุ่มเท เรี่ยวแรงนะครับกำลังกายกำลังใจไปตรงนั้นน่ะ โอเค อาจจะต้องมีการ เดินทาง นะครับ หรือว่ามีเหตุให้ ต้องออกไปประสานงานติดต่อธุรกิจการค้าต่างๆ เจรจา นะครับ ติดต่อหน่วยงานราชการติดต่อองค์กรใหญ่ๆ เพื่อจะให้ขับเคลื่อนการค้าการขายกิจการโปรเจกต์ตรงนั้นให้มันสำเร็จ นะครับ เพื่อนๆก็จะลุย นะครับ สู้ นะครับ แม้ว่าจะมีความ หนักหรือว่าเหน็ดเหนื่อย หรือว่าต้องใช้การตัดสินใจที่ค่อนข้าง เด็ดเดี่ยวเด็ดขาด แต่เพื่อนๆเขาจะทำตรงนี้จากการประสานงานจากการติดต่อ นะครับ จะนำพานะครับ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วคือ โอกาสทางการเงิน ครั้งใหญ่นะครับ หรือเงินจำนวนมาก ความมั่งคั่งความมั่นคงนะครับ จะเข้ามาสู่ ชีวิตของเพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์นะครับ ตั้งแต่ในห้วงเดือนกันยายนนี้ อีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวเรามาขอเจาะดูในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะครับ เพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์ นะครับ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะ ดูแลเอาใจใส่ตนเองเป็นอย่างดีนะครับ กลับมาน่ารักกลับมาสวยกลับมาหล่อกลับมามีเสน่ห์นะครับ อย่างไรก็ดีที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์อาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ที่มีมากมายหลายคน 3 คนขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆรู้สึกว่า ทำดีแล้วทำเต็มที่ แต่ผลตอบแทนหรือสิ่งที่ได้รับกลับมานั้น เป็นความผิดหวังเป็นความเสียอกเสียใจ ก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขามีทางรักทางเลือกมีตัวเลือกอะไรมากมายหลายคนก็ไม่เป็นไร นะครับ กลับมาเห็นคุณค่า ของตัวเรานะครับ สิ่งที่เราได้ทุ่มเท ได้พยายามได้ทำได้ส่งมอบความรักความเมตตาออกไป ไม่ได้หายไปไหนครับเพื่อนๆ สิ่งดีๆที่เพื่อนๆส่งมอบออกไปตรงนี้ก็กลับมาสร้างนะครับชีวิตเพื่อนๆเอง นะครับ เป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนนะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆ เข้าใจโลกเข้าใจชีวิตมากขึ้น รักตัวเองได้อย่างมากขึ้นนะครับ เก็บเรื่องเก่าคราวหลังนะครับ เป็นประสบการณ์ ตอนนี้เพื่อนๆอยากจะโฟกัสนะครับ ในเรื่องกิจการการงานหรือว่า เป้าหมายของชีวิตเพื่อนๆ อยากมีความมั่นคง ทั้งในเรื่องฐานะการงานการเงิน และในเรื่องของชีวิตจิตใจที่มัน เจริญเติบโตมากขึ้น นะครับเพื่อนๆตัดสินใจเด็ดขาดในส่วนนี้แล้ว ถ้า สิ่งที่เราทุ่มเท นะครับ ลงไปยังไม่ใช่โอกาสหรือยังไม่ใช่คนที่ คู่ควรกับเรานะครับ เพื่อนๆก็กลับมา มุ่งเน้นหรือโฟกัสที่ตัวเราเอง นะครับ กลับไปลุยงานลุยเงิน สร้างงานสร้างเงิน ตรงนี้เพื่อนๆจะทำได้แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วย นะครับ ยังไงก็ ขอใจช่วยให้กำลังใจนะครับ เพื่อนๆ คนโสดชาวกุมภ์ทุกท่านเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาขอเจาะดูนะครับ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของเพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์กันหน่อยนะครับว่า เป็นอย่างไรกันบ้าง ครับเพื่อนๆครับ จากพลังงานหน้าไพ่นะครับ เหมือนสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของเพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ที่ ไม่ค่อยถนอมนะครับ น้ำจิตน้ำใจกันสักเท่าไหร่นะครับ ใช้การกระทำใช้คำพูดคำจา นะครับ ที่มัน ค่อนข้าง ทำร้ายจิตใจกัน เอาชนะค้าคาซึ่งกันและกัน แม้ว่าเพื่อนๆจะพยายามนะครับ เทคแคร์ดูแลเอาใจใส่ ขนาดไหนก็ตาม แต่ว่ามันเหมือนเป็น สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ที่ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ค่อยเข้าใจกัน นะครับ ใช้คำพูด ที่ไม่ดีต่อกัน แล้วก็รู้สึกว่ามันมีคนอื่น บุคคลอื่น เข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาวุ่นวาย นะครับ ทำให้มันสลับซับซ้อนขึ้นไปอีก นะครับ ในความรู้สึกของเพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์ก็รู้สึกว่า มันอยู่ในวงล้อมของปัญหาตรงนี้นะก็ไม่ได้ ไม่อยากที่จะติดค้างอยู่นี้ละ โอเค เข้าใจสถานการณ์ รับรู้ นะครับ อยากที่จะออก มาจากตรงจุดนี้ อยากมีความสบายใจ อยากเริ่มต้นใหม่ ในชีวิต นะครับ ถ้ายังไม่ใช่ห้วงขณะที่ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นจุดที่เราจะโฟกัสได้ เพื่อนๆจะกลับมาโฟกัสในเรื่องการงานการเงิน นะครับ เริ่มต้นใหม่ นะครับทำในสิ่งใหม่ๆ ที่เพื่อนๆมี passion ที่เพื่อนๆมีความปรารถนา เอาพลังงาน พลังกาย พลังใจ มาทุ่มเทในเรื่องของการงานดีกว่า เพื่อนๆรู้สึกอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูหน่อยว่าในห้วงเดือนนะครับ กันยายน 2566 นะครับ จะมีใครหรือบุคคลไหนนะครับ เข้ามาหยิบยื่นนะครับ มิตรภาพที่ดีๆให้กับเพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์บ้างนะครับ อาจจะมีคนนะครับที่เขา แอบชื่นชมเพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์อยู่นะครับ แต่ว่าในส่วน ลึกของเพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์นะเพื่อนๆรู้สึกว่า ถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์น่ะยังไม่ได้อยากคาดหวัง อยากใช้ชีวิต สบายๆเป็นอิสระ ไม่ได้อยากโฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่ เพราะว่า อาจจะด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ ไม่ได้เน้นตรงส่วนนี้ อยากเน้นในเรื่องตัวเราเอง นะครับ แล้วก็ การสร้างงานสร้างเงิน กิจการต่างๆ ที่เราอยากจะทำ อยากเปลี่ยนแปลงตัวเราเองนะครับ ให้ดียิ่งขึ้น ครับ สะสม skill สะสมความรู้ความสามารถ ต่อสู้นะครับ ฟันฝ่าในชีวิต โอเคแหละปัญหาอุปสรรคต่างๆเข้ามาไม่เป็นไรถ้าเราเหนื่อยเราหนัก เราหยุดพัก พอเรามีแรงมีกำลังกายกำลังใจเราก็สู้เราก็ฟันฝ่าต่อไป อาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักความสัมพันธ์เป็นหลักในช่วงนี้ นะครับแต่อยากที่จะต่อสู้ฟันฝ่า ในการสร้างชีวิตของตัวเราเองนะครับ ทำในสิ่งที่เรามีความสุข เดี๋ยวเรามาขอถามอีกสักหน่อยครับว่า อีกครั้งหนึ่งจะมีใครนะครับ เข้ามาเป็นเพื่อนนะครับมีมิตรภาพที่ดีๆให้กับ เพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์บ้างนะครับในเดือนกันยายนนี้นะครับ ถามอีกสักครั้งหนึ่ง มีคน ที่เขาแอบชื่นชมนะครับเพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์อยู่เหมือนอย่างที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่ เขาอาจจะเห็นในเรื่อง ความรู้ความสามารถ ของเพื่อนๆคนโสดชาวกุมแล้วก็ค่อนข้างประทับใจในส่วนนี้ นะครับอย่างไรก็ดีบุคคลคนนี้เขาอาจจะค่อนข้างมีความมั่นใจ ในตนเองค่อนข้างสูง นะครับ อาจจะเป็นผู้นำในส่วนของ ความรักความสัมพันธ์ในชีวิตเขา เขาเป็นคนควบคุม นะครับ balance ความสัมพันธ์ ค่อนข้าง มีความมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ดีตรงนี้ ลักษณะแล้วก็คือเหมือนอยากเข้ามา ทำความรู้จัก นะครับ อาจจะด้วยเรื่องเกี่ยวข้องกับด้านการงาน ที่นำพาชักพาให้มีโอกาสได้ พบเจอพูดคุยกัน นะครับอย่างไรก็ดีบุคคลคนนี้ที่อาจจะเข้ามาพบปะพูดคุย ทำความรู้จักกับเพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์เขาก็ไม่ได้ รีบร้อนเร่งร้อนอะไรนะครับ ขอได้พูดได้คุยลอง ทำความรู้จักกัน นะครับ ก็เพื่อนๆก็ต้องระมัดระวังส่วนหนึ่งก็คือ บุคคลคนนี้เขาเกี่ยวข้องกับ คนในความสัมพันธ์ มากมาย หลายคนหรือเปล่านะครับ ถ้าเรายังไม่แน่ใจนะครับก็ ค่อยพูดค่อยคุย ดูๆกันไปก่อนนะครับ โฟกัสในเรื่องการงานการเงินเหมือนที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่แล้วตรงนั้นเป็นหลัก นะครับตรงนี้ก็ทำความรู้จักกันไปนะครับถ้ามีโอกาสได้ช่วยเหลือ support กันในเรื่องกิจการการงานต่างๆก็โอเคครับก็สามารถที่จะช่วยเหลือดูแลกันไปได้ แต่ว่าถ้าจะ เข้าไปผูกสัมพันธ์ แน่นแฟ้นก็ต้องขอให้ใช้เวลานะครับ ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณา ค่อยๆทำความรู้จักกันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยว่าถ้าบุคคลคนนี้ เข้ามา พบปะพูดคุยทำความรู้จักกับเพื่อนๆคนโสดชาวกุมภ์ เพื่อนๆจะคิดหรือรู้สึกเช่นใดหรือว่าจะมีสถานการณ์ใดเกิดขึ้นนะครับ เพื่อนๆ ค่อนข้างหวงแหนนะครับ อิสรภาพของชีวิตของตัวเพื่อนๆเองหวงแหนตัวเราเอง ถ้าไม่ได้เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ ตอบโจทย์นะครับพร้อมที่จะเดิน สู้ไปด้วยกันนะครับ เป็นคู่ชีวิตสร้างครอบครัวด้วยกัน ถ้าดูแลไม่มีแนวโน้มอย่างนั้นน่ะเพื่อนๆมุ่งเน้นในเรื่องการงานการเงินชัดเจนแล้ว นะครับอยู่ได้ด้วยตัวเอง อย่างมีความสุขอย่างมีความมั่นคง ทั้งการงานการเงินนะครับ ความรัก ที่เรามอบให้กับ ตัวเราเองนะครับ การดูแลเอาใจใส่ตัวเราเอง และครอบครัวบุคคลอันเป็นที่รัก เพื่อนๆชัดเจนในส่วนนี้แหละ นะครับ ดูแลเอาใจใส่ บิดามารดาญาติพี่น้องนะครับ เพื่อนๆชัดเจน เพื่อนๆทุ่มเทดูแลเต็มที่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆอยากจะผลักดันหรือว่า ขับเคลื่อนชีวิตให้ เจริญก้าวหน้านะครับ รุ่งเรืองมั่นคงยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะทำได้สำเร็จด้วยในส่วนนี้ เพียงแต่ว่า ขอคัดกรองหรือว่าขอ ดูให้แน่ชัดในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ถ้ายังไม่ใช่ยังไม่ชัวร์ หยุดไว้ก่อนยังไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ขอสู้ขอลุยฟันฝ่าในเรื่องการงานการเงินดีกว่า เพราะอะไรเพราะความสำเร็จ ความสุข ความอบอุ่นในจิตในใจ เงินทองต่างๆ ความก้าวหน้า กำลังรอนะครับ เพื่อนๆ คนโสดชาวกุมอยู่เบื้องหน้าแล้วนะครับ ก็ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆ คนโสดชาวกุมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาขอดูนะครับ คำแนะนำนะครับ จากไพ่ออราเคิลกันสักนิดนึงนะครับ ว่าจะมีคำแนะนำอะไรให้กับ เพื่อนๆคนโสดชาวกุมบ้างนะครับ ครับ เพื่อนๆคนโสดชาวกุมครับ จากพลังงานของไพ่ออราเคิลนะครับ ก็พลังงานของไพ่ออราเคิลอยากให้เพื่อนๆผ่อนคลายนะครับในชีวิต ตรงนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า พลังงานจักรวาลหรือว่าสิ่ง ใดๆที่เป็นคุณงามความดีที่เพื่อนๆได้ทำไว้นะ เขาปกป้องนะครับ เขาคุ้มครองเพื่อนๆอยู่ นะครับ แม้เพื่อนๆจะอาจจะไปเจอสถานการณ์ที่ ต้องเป็นทุกข์ต้องผิดหวังต้องเสียใจ อย่างไรก็ดีนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านนะครับ ปกป้องคุ้มครอง ที่เพื่อนๆอาจจะต้องไปเผชิญเหตุการณ์นะครับ ที่เป็นความทุกข์หรือที่มีความเสียอกเสียใจตรงนี้ บางทีก็ เป็นไปเพื่อเพื่อนๆได้มีบทเรียน นะครับ เพื่อนๆจะได้เจริญเติบโตจะได้เข้าใจ ชีวิตมากยิ่งขึ้น นะครับ แต่ในที่สุดแล้วนะครับ ด้วยคุณงามความดีที่เพื่อนๆได้ สร้างได้สั่งสมมานะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรักท่านดูแลท่านปกป้อง สุดท้ายก็จะต้องกัน เพื่อนๆให้พ้นจากสถานการณ์ที่มัน เป็นทุกข์หรือว่าเสียอกเสียใจ ท่านจะไกด์ท่านจะนำพาตรงนี้ให้เพื่อนๆผ่านพ้นไปได้ นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเวลานะครับ ออกไปใช้ชีวิตออกไปเผชิญโลกนะครับ ท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ หรือว่า ฟังดนตรี ฟังเพลง เล่นดนตรีนะครับ หรือว่าใช้ชีวิตทำงานอดิเรกสิ่งใดๆ ที่เพื่อนมีความสุขนะครับ ให้ชีวิตมีความผ่อนคลาย มีความสุข มีความสุขสนาน นะครับ พลังงานของไพ่ Oracle อยากให้เพื่อนๆเน้นในส่วนนี้ อีกส่วนหนึ่งนะครับ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ ในการที่จะ สานความสัมพันธ์ สร้างความสัมพันธ์กันต่อไป พลังงานของไพ่ Oracle อยากให้เพื่อนๆ ทำความรู้จัก เข้าใจ ทั้งตัวเราตัวเขานะครับ แต่ละฝ่าย ทั้งสองฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้เข้าใจ กันจริงๆเสียก่อนนะครับ เรียนรู้ อุปนิสัยใจคอของแต่ละฝ่ายนะครับ สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ไม่ชอบ ความต้องการที่แท้จริงของแต่ละคนนะครับ และก็แสดงออก เรียนรู้กันไป ความชอบ ความไม่ชอบ นิสัยต่างๆ แล้วก็แสดงออกถึงความรัก ความเมตตาด้วยการสนับสนุน support ในสิ่งที่เรา สามารถจะช่วย เหลือดูแล take care เอาใจใส่กันได้นะครับ ตรงนี้ ก็เป็นสิ่งที่ พลังงานของไพ่ Oracle อยากให้เพื่อนๆลองปฏิบัติลองทำในส่วนนี้ดู นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับ มันเป็น อาจจะบอกว่าเป็นช่วงที่เพื่อนๆ จะได้พบเจอ โอกาสใหม่ๆนะครับ ในการที่เพื่อนๆเริ่มตกผลึกและเริ่มเข้าใจ ชีวิตมากยิ่งขึ้น เริ่มมีความสุขกับตัวเราเองได้ มีความสุขกับสิ่งที่มันเรียบง่าย นะครับ แม้จะยังไม่มีใครหรือว่าอยู่กับตัวเราเอง เราก็สามารถมีความสุขได้ ฟังเพลงเล่นดนตรีนะครับทำงานอดิเรกต่างๆนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะแสวงหาหรือว่ามีความสุขได้ด้วยตัวเราเอง นะครับ สิ่งที่เพื่อนๆตกผลึกหรือว่า พัฒนาชีวิตความเข้าใจในชีวิตมากยิ่งขึ้นน่ะ มันเหมือนเป็นการ ได้สติปัญญาได้ภูมิปัญญามา แล้วตรงนี้มันจะทำให้เพื่อนๆมองเห็นโอกาสใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ ในการที่เราจะขับเคลื่อนนำพาชีวิตของเราไปนะครับ ทั้งในเรื่องการงานการเงิน หรือแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ก็ตาม อีกส่วนหนึ่งก็คือพลังงานของไพ่ Oracle อยากให้เพื่อนๆ ปล่อยวางนะครับ ภาระสัมภาระในจิตในใจ นะครับ อะไรที่มัน ไม่ก่อให้เกิดความสุข เป็นพลังงานลบเรื่องราวที่ผ่านไปแล้วนะครับ เก็บไว้เป็นบทเรียน นะครับ ปล่อยพลังงานลบปล่อย สัมภาระที่มัน แบกไว้ในใจเรานะลง นะครับ ก็จะทำให้เรา ผ่อนคลายนะครับ ทำกิจการทำการงานใดๆก็มีพลังกายพลังใจเต็มที่ เปรียบเหมือนกับเราเดินทางแล้วก็สัมภาระติดตัวไปในการท่องเที่ยวไปในการ ปฏิบัติงานต่างๆนะครับ เท่าที่จำเป็นเท่าที่พอ วางแผนแล้วว่าใช้เท่านี้เดินทางไปกี่วันนะครับ ต้องใช้กี่ชุดเครื่องแต่งกายเสื้อผ้าอะไรเท่าไหร่อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะไปปฏิบัติงาน มีมากน้อยจำเป็นเท่าไหร่เพื่อนๆก็ คัดสรรเลือกสรรหยิบใช้นำไปนะครับ พก ไปเพียงพอเท่าที่จำเป็นนะครับ เน้นความเคลื่อนไหวที่มันสะดวกนะครับ เคลื่อนไหวไปมาสะดวกไม่เป็นภาระ ต้องแบกจนหนักเกินไปนะครับ ครับก็ดูแล้วครับ แนวโน้มนะครับสถานการณ์ชีวิตความคิดจิตใจแล้วก็ ความรักความสัมพันธ์ นะครับของเพื่อนคนโสดชาวกุม ในห้วงเดือน กันยายน 2566 ก็จะมีโดยประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ขอให้กำลังใจเพื่อนนะครับ ก็อาจจะเป็นช่วงชีวิตที่จะเปลี่ยนผ่าน ครับ พัฒนานะครับ ในชีวิตมีความก้าวหน้า รุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น อาจจะต้องพบเจอปัญหาอุปสรรคบ้างนะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆ รักตัวเองนะครับ ส่งมอบความรักความเมตตาให้กับผู้อื่น แล้วก็ เชื่อมั่นฟันฝ่า ขับเคลื่อนชีวิตของเพื่อนๆต่อไปนะครับ ก็ยังไง ก็มีความสำเร็จมีความสุข รอคอยเพื่อนๆอยู่นะครับ ครับก็สำหรับ ช่อง Six Element นะครับเพื่อนๆ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามา กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ อาจจะมีห่างหายกันไปบ้าง แต่ก็ยังมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะครับ ที่จะทำคลิปดีๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับบอยก็ต้องขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านมากเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ